สวัสดีค่ะ ทุกๆคนสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นดอกดอกทิวานะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ <laughs> คิดว่าใช่อะค่ะ ดอกทิวา เพราะตอนซื้อมาเขาเขียนว่าดอกทิวา <laughs> เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมตอนกลางคืนค่ะ ดอกเขาออกเยอะมากเลยค่ะเนี่ย เยอะมาก อืมอืม ดอกเขาเยอะมาก แต่ว่า กลางวันไม่มีกลิ่นนะคะ กลางวันไม่มีกลิ่นอะไรเลย แต่ว่าพอประมาณสักสักหกโมงไปแล้วอะค่ะ กลิ่นของเขาเนี่ยจะหอมอบอวลมากเลย <laughs> อันนี้ค่ะ ดอกเขาเยอะมาก กลิ่นของดอกทิวาเนี่ยเขาเขามีลักษณะตอนกลางคืน <laughs> นะคะ เขาจะหอมตอนกลางคืน ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่ทราบเนาะ <laughs> เกิดไป อะไรอะสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแล้วก็มีดอกทิวาอยู่ อยู่เรียกง่ายว่าอยู่บริเวณนั้นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะอาจจะมีวิว <laughs> อาจจะมีแบบเอออะไรนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าตัวเองเนี่ยบอกตรงเลยเพราะไม่เคยไม่เคยปลูกอะค่ะ แล้วก็พอปลูกเขาแล้วพอเขามีดอกอะก็ก็ค่อนข้างงงเหมือนกันเออวันวันที่เขาออกดอกอะค่ะ มายืนหน้าบ้านก็ถามคุณเคนนะว่าใครใครฉีดน้ำหอม คือหอมมากหอมแบบหอมโอ้โหแบบหอมกลุ่นนะคะ <laughs> เออหอมจริงๆ อันนี้ไม่แน่ใจเนาะว่าเป็นเป็นเป็นโบตันหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เขาก็จะบานตอนกลางคืน เออ เป็นดอกไม้ที่เอ่อบานในช่วงเวลากลางคืนเนาะ ออกดอกเยอะค่ะ แต่ว่าเอ่อช่วงนี้มันเนาะก็ตัวเองก็ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นดอกเขาตอนกลางคืนไม่ได้ออกมาค่ะ อันนี้เนี่ยยังไงเห็นไหมคะ เขาเลื้อยขึ้นไปบน <laughs> เลื้อยขึ้นไปบนต้นมะม่วงค่ะ เออเรียกไงว่าบนต้นมะม่วงก็หอมไปหมดเลย <laughs> ช่วงนี้ดอกเขาเยอะค่ะ ดอกเยอะมากเลย ก็เนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็น เป็น น่าจะเป็นโบตันเนาะ ไม่แน่ใจนะคะ ใครทราบก็บอกได้นะคะ คือตัวเองก็ไม่แน่ใจ ดอกเขาเยอะค่ะ แต่ว่าร่วงโรย <laughs> ร่วงโรยค่ะ ร่วงโรย ร่วงโรยหมดละ อืม รกนะคะที่นี่ <laughs> รกไปด้วยต้นไม้ค่ะ อันนี้เป็นมิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้เป็นดอกมิกกี้เมาส์ค่ะ เออ เจ้ามิกกี้เมาส์เนี่ยเขามีสองสีนะคะ เออ เขามีสีเหลือง สีเหลืองแล้วก็สีแดงอยู่ในต้นเดียวกัน อันนี้ค่ะเป็นดอกมิกกี้เมาส์ ก็จะมีลักษณะคล้าย <laughs> คล้ายมิกกี้เมาส์เนาะ <laughs> เออ วันนี้เนี่ยอยากจะคุยเรื่องเอ่อ คนที่ คนที่มีสามีเป็นชาวต่างชาตินะคะ หรือว่ามีเรียกง่ายว่าเอาเป็นว่าคนที่มีคู่ครองเนาะ คนที่มีคู่ครองเป็นชาวต่างชาติเนาะ ไม่ว่าจะเป็น เพศไหนก็แล้วแต่นะคะ เออ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะ เรา เราต้องยอมรับใน ใน ความหลากหลาย ฉะนั้นเนี่ย วันนี้เสียงดังนิดนึง <laughs> พอดีรถเข้ามาทำความสะอาดด้านหลังบ้านค่ะ เอ่อ จะบอกว่า คนที่มีคู่ครองเนาะ ที่ ที่เป็นชาวต่างชาติ แล้วก็ได้มีโอกาสไป ไปอยู่ในบ้านในเมืองเขาเนี่ย เอ่อ ถือว่าเป็น เป็นคนที่ ได้เปรียบนะคะ เออ เนาะ ได้เปรียบใน ในเรื่องของ เอ่อ การ การ โยกย้ายนะคะ เออ หมายถึงว่าการได้โยกย้าย การได้ย้ายไปอยู่ในประเทศอีกหนึ่งประเทศเนาะ ฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ก็ ก็อยากจะบอกว่าใครก็ตามนะคะ ที่ ที่มีคู่ครองเนาะ ที่มีคู่ครองเป็นชาวต่างชาตินะคะ ถือว่า เอ่อ เราย่นระยะเวลา <laughs> นะคะ คือเรียกง่ายๆว่ามันเป็นช่องทาง ช่องทางที่เราเนี่ยจะสามารถที่จะไปอยู่ในประเทศนั้นๆได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ เป็น อ่า ช่องทางในการนำไปสู่การเป็นพลเมืองของประเทศเขานะคะ พอเราไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำงานนะคะ ไปทำงานได้ แล้วก็เป็นช่วงระยะการรอคอย ซึ่งการรอคอยก็ไม่ได้นานเลยนะคะ อ่า อย่างเช่นในประเทศออสเตรเลียเนี่ย เมื่อ เมื่อเราทำวีซ่า เอ่อ เรียกง่ายทำวีซ่าคู่สมรสเนาะ เมื่อเราไปอยู่แล้วเนี่ย มันใช้เวลาไม่นานค่ะนะคะ พอเราไปเนี่ย เรา เรา เราได้ ที อาร์ ก่อนใช่ไหมคะ เราได้ ที อาร์ นะคะ เมื่อ เอ่อ เวลาผ่านไปสองปี เขาก็จะทำเรื่องมาหาเรา มาให้เรา เอ่อ กรอกเอกสารเพื่อที่จะขอ พี อาร์ นะคะ เพื่อจะขอ พี อาร์ โดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ เอ่อ ในช่วงระยะเวลา สี่ ปีนะคะ ที่เราได้อยู่ในประเทศของเขาอะ เราก็สามารถที่จะขอเพื่อที่จะเป็นพลเมืองบ้านเขาได้ด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่เลยว่าใครอยากจะ มีสองสัญชาติ หรือใครอยาก จะอยู่แบบลักษณะถือวีซ่าถาวรเป็น เป็น เป็น พี อาร์ ลักษณะ พี อาร์ เนาะ ก็ต่อทุกๆ ทุกๆ เอ่อ ห้าปีนะคะ ถ้าเราไม่ได้ออกนอกประเทศก็ไม่จำเป็นต้องต่อนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า เอ่อ คนที่ อยาก ไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ มีมีจุดมุ่งหมายอะค่ะแล้วก็เรียกง่ายว่ามีคู่ครองเนาะมีคู่ครองอยู่ในต่างประเทศนะคะเอ่อเรียกง่ายๆว่าถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีนะคะ <laughs> เพราะว่าเอ่อนอกจากใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะในในในการที่เรารอคอยในการขอ วีซ่าเพื่อที่จะเป็นพลเมืองของเขาแล้วเนี่ย เรายังสามารถทำงานได้นะคะทำงานได้ตามปกตินะคะแล้วก็ มีคนดูแล <laughs> นะคะมีคนดูแล คือเรียกง่ายว่าถ้าเราได้ไปในลักษณะเป็นวีซ่าของคู่สมรสเนาะมันก็สามารถที่จะทำให้ เรามองเห็นอนาคตเร็วขึ้นนะคะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็น เป็นการย่นระยะเวลาที่ดีนะคะแล้วก็เป็นอ่าอะไรอ่ะมันตอบโจทย์นะคะมันตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะไปไปอยู่ต่างประเทศด้วยวีซ่าคู่ครองเนาะหมายถึงว่าคือไปอยู่กับคู่ครองของเราอะค่ะแล้วก็เป็นการย้ายประเทศนะคะใครที่ มีมีคู่ครองเนาะที่อยู่ต่างประเทศก็แสดงความยินดีด้วยนะคะส่วนใครที่คิดว่า จะทำยังไง <laughs> จะทำยังไงถึงจะสามารถไปอยู่ต่างประเทศได้ด้วยวีซ่าที่ถูกต้องก็ก็ต้องก็ต้องดูวีซ่าตัวอื่นนะคะเอ่อฉะนั้นอ่าสำหรับคนที่มีคู่ครองเนาะมีคู่ครองเป็นชาวต่างชาตินะคะตัวเองก็ก็ถือว่าเอ่อ เป็นผู้ที่โชคดีเนาะแล้วก็แล้วก็ก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะที่มองว่าเออเราจะขอวีซ่าเพื่อจะไปอยู่ต่างประเทศด้วยวีซ่าคู่สมรสอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อจะทำยังไงได้นะคะก็ลองหาช่องทางดูนะคะอ่าก็สำหรับวันนี้ก็ เอาใจช่วยนะคะสาวๆหนุ่มๆอะไรก็แล้วแต่เนาะ <laughs> ที่อยากไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศกับคู่ครองของเรานะคะก็ขอให้มีความสุขนะคะเอ่อให้มีความสุขนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ